สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ การสร้างกระเป๋า Trust Wallet และ การกู้กระเป๋า หรือว่าย้ายย้ายกระเป๋า ไป ไปเครื่องใหม่ ไปเครื่องใหม่ คือไปโทรศัพท์เครื่องใหม่ของเรา เนาะ อันดับแรก ก็ ให้ท่านมากดตรงนี้ครับนี่ กด Play Store กด Play Store ปุ๊บ พิมพ์แอปเนี่ยพิมพ์ Trust Wallet T R U T R U S T S T ทัด อ่าขึ้นมาละ มันขึ้นมานี่แล้วครับนี่นี่นี่ กดตรงนี้เลย Trust Wallet กด Trust Wallet ปุ๊บ กำลังติดตั้ง อ่า แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ เออเปิดตรงนี้คลิกเปิดตรงนี้ กดเปิดปุ๊บ พอมาเจอหน้านี้เราก็มากดคำว่า create a new wallet สีฟ้าข้างล่าง หลังจากนั้นเราก็มากดตรงสี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูก คือเรายอมรับ นะแล้วก็เรามากด continue ที่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง และเราก็จะตั้งรหัสผ่าน การตั้งรหัสผ่านเราก็ต้องจดไว้ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะไอมากดตรงสี่เหลี่ยม ไอเป็นเครื่องหมายถูก อีกครั้งนะเป็นการยืนยัน แล้วกดต่อไป อ่าคือกด continue พอมาเจอหน้านี้อ่าเราก็ติ๊กถูก อ่าทั้งสามบรรทัด หลังจากนั้นเราก็มากด อ่าสีฟ้าข้างล่าง continue หลังจากนั้นเราก็จะมาเจอไอ้สิบสองวลี เราอาจจะแคปหน้าจอไว้หรือว่าเอาไปวางไว้ไอ้ที่ไลน์เก็บไว้ให้ดีๆ เรากดตรงสำเนานะเอาไปไว้ที่ไลน์ แล้วเราก็มากดไอ้ตรงสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ อ่าสีน้ำเงินข้างล่างเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะไอเรียงไอ้สิบสองวลีเรียงคำสิบสองวลี นะครับไอ้ขึ้นต้นว่าอะไรคำแรกอ่ากดอ่าจนครบสิบสองวลีเรียบร้อยแล้วเราก็มากดดันนะครับคำว่าดันนะอ่าหลังจากนั้นไอ้มาเจอหน้านี้เราก็มากด อ่าเครื่องหมายกากบาท เราก็จะได้อ่ากระเป๋าอ่า Trust Wallet ตามต้องการ ไปเอาวลีเครื่องเก่า อ่าแปลวลีเครื่องเก่าแล้วก็เอามาเอามาเพิ่ม เหมือนเหมือนกับการกู้กระเป๋านั่นแหละ นะ อ่าเราก็มา เราก็มากดตรงนี้ มากดตรงลายนี่ครับ กดลายปุ๊บนี่ เนี่ยเอามาคัดลอก อ่า กดแช่เข้าไป กดบางส่วน กดบางส่วน แล้วก็ก็คัดลอก ตอนนี้เราก็จะไปที่ ตอนนี้เราก็ใส่รหัสละ ใส่รหัส อพอมาตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะ อ่าเราก็ไปการตั้งค่า การตั้งค่าคือตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ การตั้งค่าตรงนี้นี่ กดการตั้งค่า หรือรูปเกียร์ นะ รูปฟันเฟืองหรือรูปเกียร์ นะ แล้วก็มากด wallet มากด wallet ตัวนี้ มากด wallet นี่นี่ มากด wallet กด wallet เข้าไป อย่างเงี้ยนะ กด wallet หรือกดกระเป๋าเนี่ย หลังจากนั้น แล้วก็มากดที่บวก บวกเนี่ย มุมข้างบน กดบวกเข้าไปปุ๊บ เนี่ย อ่ามันจะอยู่ ระหว่าง Create New Wallet กับ Add Existing Wallet เนี่ย นะครับ อ่า เราก็มากด Add Existing Wallet เนี่ย เรามากดตัวนี้ กดตัวนี้ นะครับ กดเข้าไป Existing Wallet หลังจากนั้น พอเราจะใส่ สิบสองวลี กดตรงนี้ดูดิ อ่า อ่าหลังจากนั้นเราก็ มากดคำว่า อ่าตรงนี้ครับนี่ Multi Coin Wallet นี่ กด Multi Coin Wallet ปุ๊บ นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามากดตรงนี้ครับนี่ กดคำว่า Paste เนี่ยกด Paste ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม นี่นี่คือวลีสิบสองวลีจากอีกเครื่องหนึ่งมานะ เนี่ย วลีสิบสองอาจจะปรากฏ เราจะตั้งชื่อข้างบนว่า ถ้าเราจะตั้งชื่อก็ตั้งชื่อตรงนี้ก็ได้ นี่ข้างบนนี้ นี่นะเราจะตั้งชื่อตรงนี้ก็ได้ อืม นะ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ หรือว่าไม่ตั้งชื่อ มันเป็น main เขาว่า main wallet สี่ เนี่ยเป็น main wallet สี่ นะครับ กด restore wallet เนี่ย กด restore wallet ปึ๊บ อ่า welcome aboard your wallet is now ready to use dive in and start your crypto journey stay secure เห็นไหม อ่า อ่า เราจะมากดตรงนี้ก็ได้ start using Trust Wallet นี่ มากดตรงนี้ นะ start using เริ่มต้นใช้ Trust Wallet กด start เลย นี่ นะครับ เราก็จะได้ กระเป๋าเก่าที่อยู่เครื่องเก่านะ มันเข้ามาอยู่ในเครื่องใหม่ของเราเป็นการกู้คืน หรือว่าเพิ่มกระเป๋า นะ มันเป็นการกู้คืนหรือว่าเพิ่มกระเป๋าก็ได้ หลังจากนั้นเราก็มาทดสอบดูว่า ไอ้ มันจะ ไอ้ มันมันมันเพิ่มจริงไหมเอากดตรงนี้อ่ากดตรงนี้ กดฟันเฟืองเนี่ย กดฟันเฟืองปุ๊บ เรากด wallet อ่ากด wallet ตรงนี้ ดู กด wallet ปุ๊บนี่เห็นไหมนี่มันเพิ่มมาแล้วครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้มีสาม wallet อ่ะ นี่มีอะไรนี่ครับ อ่ามันมันเพิ่มมาเป็น สี่ wallet แล้วก็คือว่าเราไปเอาวลีไอ้เครื่องเก่าที่ที่เราจดไว้แต่โทรศัพท์เก่าเนี่ย มัน ชำรุด นะ แต่ เราไปเอาวลี สิบสองวลีน่ะเอามาใส่ในเครื่องใหม่ ก็เปรียบเสมือนว่า เรากู้กระเป๋าคืนมาหรือว่าเราเพิ่มกระเป๋า นะครับ เราก็ได้ สี่กระเป๋า อันนี้เป็นการเพิ่มกระเป๋า Trust Wallet นะครับเราจะทำถ้าเรามี วลีสิบสองวลีตรงไหนที่ว่าเราเคยจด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 ไว้นั่นแหละเราก็สามารถเอามาเพิ่มก็ ไอ้ตรงกระเป๋าเนี้ยแล้วไอ้เงินมันมีเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จะเช็คได้ นะครับ ถ้าหากว่าไอ้ คลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ